Hmong Recipe ครัวหลังเขา สวัสดีค่ะ ย้อยง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hmong Recipe ครัวหลังเขา วันนี้เรามีเมนูพิเศษอะไรมาฝากกันบ้าง ติดตามรับชมกันเลยค่ะ และวันนี้พบกับเมนู
เมนู น้ำพริกม้งเฮ
น้ำพริกม้ง
สำหรับวัตถุดิบสามารถปรับแต่งได้นะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ ถ้าชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะก็ได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ
สำหรับส่วนประกอบของเมนูนี้ หนึ่ง ผักชี สอง เกลือ สาม มะเขือเทศ สี่ พริกขี้หนู
มาดูวิธีทำได้เลยครับ
อันดับแรกเราจะเสียบมะเขือก่อนนะครับ และเอามะเขือไปเผาให้สุกนะครับ เมื่อเราเสียบได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาไปเผาครับ สุกแล้วครับมะเขือเทศของเรา นี่ครับมะเขือเทศ
ตอนต่อไปเราจะมาแกะมะเขือกันครับ ส่วนผมจะหั่นผักชีรอครับ
ต่อไปเราจะเด็ดพริกต่อเลยนะครับ นี่
ส่วนประกอบพร้อมแล้วต่อไปเราจะมาตำเลยนะคะ
อยากให้น้ำพริกม้งอร่อยต้องตำให้ละเอียดละเอียดนะคะ
แบบต่อไปเราจะมาตักใส่จานและเริ่มชิมกันเลยนะคะ
รสชาติเผ็ดเค็มครับ กลมกล่อมครับ
สำหรับน้ำพริกม้งสามารถกินได้ทุกเมื่อเลยค่ะ สำหรับน้ำพริกม้งทั้งมีประโยชน์และอร่อยสามารถกินได้ทุกเมื่อเลยค่ะ น้ำพริกม้งกับคนม้งไม่มีวันเบื่อแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับเมนูน้ำพริกม้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Hmong Recipe ครัวหลังเขาด้วยนะคะ
ต่อไปจะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ว่าเจ้า
เจ้าเฮ้